คำเตือน วิดีโอนี้ใช้เพื่อประกอบคำแนะนำการใช้ยาฮอร์โมนเพศชายรูปแบบเจลทาเท่านั้น วิธีการใช้ฮอร์โมนเพศชายเทสโทสเตอโรนรูปแบบเจลทา ฮอร์โมนเพศชายแบบเจลทาผิวหนัง ในรูปแบบซอง โดย 1 ซองมีขนาด 5 กรัม ขนาดที่แนะนำให้ทา คือ วันละ 1 ครั้ง ครั้งละ 1 ซอง หรือ 5 กรัม ในตอนเช้า และควรทาไม่เกิน 2 ซองต่อวัน หรือ 10 กรัม ขั้นตอนการใช้ยามีดังนี้ เริ่มจากขั้นตอนที่ 1 ฉีกซองยา ขั้นตอนที่ 2 เทเจลจากซองลงบนผิวหนังที่แห้งและสะอาด แนะนำให้ทาลงบนบริเวณต้นแขน หัวไหล่ หรือหน้าท้อง ห้ามทาบริเวณหน้าอกและอวัยวะเพศ หลังจากทาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่ หรือน้ำ เพื่อป้องกันการสัมผัส และแพร่กระจายตัวยาสู่ผู้อื่น ควรสวมเสื้อคลุมบริเวณที่ทายา เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อื่นสัมผัสกับยา แนะนำให้ทาเจลตอนเช้าตามปกติทุกวัน รวมถึงวันที่ต้องไปตรวจตามนัด หรือต้องการพบแพทย์